พี่ฝนพี่เอกดูหนังมาเมื่อกี้สนุกมากเลยอะมีหุ่นยนต์ด้วยนะจะบอกให้
หุ่นยนต์งั้นเหรอบับบ้าบีเหรอ
ไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่นอกโลกหุ่นยนต์อะใครโทรมาเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
คือว่าฉันมีเรื่องจะให้ช่วยดูให้นิดนึงอะนะ
ฮะเรื่องอะไรอะครับ
ช่วยมาจับเจ้าหุ่นยนต์กระป๋องที่ห้องพักครูให้หน่อยดิ
ฮะจับทำไมละหุ่นยนต์กระป๋องอะ
ฉันจะเอามาซ่อมแล้วก็จะมาปรับอัปเกรดหน่อยอะ
อ๋อได้พี่ฝนโอ้กำลังอยากได้หุ่นยนต์เลยรองอาจารย์ใหญ่เขาจะทำหุ่นยนต์น่ะ
ทำหุ่นยนต์เดี๋ยวก่อนทำหุ่นยนต์ที่ไหนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะอัปเกรดอะ
เขาบอกเขาจะเอาชิ้นส่วนหุ่นยนต์กระป๋องที่อยู่ตรงห้องพักครูอะมาอัปเกรดนะดิ
น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าวันๆก็พูดแต่คำว่าไม่รู้อย่างเดียวเลย
หุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในโลกเราไม่ใช่เหรออยู่ดีๆก็ตกมาพร้อมกับอุกกาบาตรอบที่แล้วอ่ะ
อ้าวเหรอตกมาตอนไหนอ่ะ
อ๋อ ตกมานานแล้วอ่ะเสร็จแล้วรองอาจารย์ใหญ่เขาก็เลยไปลากชิ้นส่วนมาแล้วก็มาตั้งไว้อ่ะ
โอ้อย่างงั้นนะเหรอ
เออพอเขาชาร์จไฟให้อ่ะก็เลยได้แค่นั้นอ่ะสงสัยจะหัวกระแทกพื้นมานะ
หัวน็อกพื้นมาก็เลยไม่ค่อยจะดีใช่หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปถามไม่แน่ใจก่อนว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า
ชิ้นส่วนเขาน่าจะหลุดไปไหนไหมอ่ะ
เออมาแล้วครับ
คือว่าเดี๋ยวนายช่วยไปจับเจ้าหุ่นกระป๋องที่อยู่ในห้องพักครูให้หน่อยนะเวลาฉันไปใกล้ทีไรแล้วฉันไม่ไหวทุกทีเลยฉันเริ่มตุยตุยแล้วอ่ะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พอเข้าไปใกล้จะซ่อมแผงวงจรให้กับเขานะเขาก็ตีหัวฉันโป้งเลย
เอา สงสัยจะทำงานผิดพลาดจริงด้วยพี่ฝนไปเร็ว
แล้วเราจะพาเขามาที่นี่ได้เหรอ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะยังไงถ้าเดี๋ยวพี่เอกก็พามาได้เองอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าโดนเขาทีไรเขาก็ เห็นไหม
<laughs>
บอกแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเห็นเปล่า
นี่มานี่เจ้าหุ่นกระป๋องฉันจะพานายไปอัปเกรด
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่เลิงไม่รู้อะไรมานี่จะหนีนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
มานี่ฉันจะพาไปอัปเกรดเฮ้ยไวแท้
พี่เอกเขาหนีไปแล้ว
มาช่วยกันพี่ฝน
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เอาแจ้งคุณตุงหลวดแจ้งคุณตุงหลวด
แจ้ง ตำรวจอะไรฉันจะพานายไปอัปเกรดนายจะได้เป็นหุ่น Android
แจ้งคุณตุงหลวด ฉันเป็นหุ่นยนต์ดีๆอยู่แล้วจะให้ฉันมาเป็นอะไรกันอีก
นี่มานี่เร็ว
โอ้ มนุษย์ใจร้าย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำนายหรอกนะโหมือเจ็บไปหมดเลยเนี่ยแข็งชะมัดเลย
แล้วอย่างนี้เราจะพาเขาไปอัปเกรดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ยกไปทั้งตัวเลยเอาไปให้รองอาจารย์ใหญ่กันดีกว่า
หูหนักไหมอ่ะ
ไม่หนักนะรู้สึกว่าเขาจะไม่ใช่โลหะในโลกเราด้วยอ่ะ
ตัวเขาเบางั้นเหรอ
มันก็ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักอะพี่ฝน
แล้วเขาจะอัปเกรดไปเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตัวเขากลวงมากเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ มนุษย์ใจร้าย
มาแล้วครับรองอาจารย์ใหญ่ผมเอามาให้แล้ว
โอ้โห นี่รองอาจารย์ใหญ่ฉันว่าแล้วไงว่าจะต้องเป็นแบบนี้เอ้า
เออ
นี่พวกนายไปทำอะไรเขามาเนี่ย
ผมก็จัดการเขาไงครับเขาจะได้ไม่ทำอะไรพวกเราแล้วก็แบกมาให้เลยเนี่ยครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะต้องอัปเกรดเขาซะหน่อยแล้วนี่เอาละเข้าเครื่องวิจัยหน่อยดีกว่าเจิบเติร์ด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 โอ้โห เครื่องยนต์ข้างในยังดีอยู่แต่ว่ามีชิ้นส่วนบางอย่างขาดหายไปเดี๋ยวฉันจะต้องเอาไปเสริมสักนิดหนึ่งเขาจะได้ทำงานเป็นปกตินะ อย่างนี้นี่เองเอาละอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเจ้าหุ่นยนต์กระป๋องออกปฏิบัติการได้
มาแล้วมาแล้วหุ่นยนต์หุ่นยนต์ตามฉันมานี่
หุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
นี่ไงดูนี่ซะก่อนเป็นยังไงมั่งหุ่นยนต์ที่ฉันอัปเกรดมาใหม่สุดยอดปะล่ะ
โอ้หุ่นยนต์อาจารย์ไม่มีขาแถมลอยได้ด้วยอะ
ใช่แล้วนี่เป็นหุ่นยนต์อเนกประสงค์ทำได้ทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นลุยน้ำบินบนอากาศดูดฝุ่นแถมเก็บขยะได้ดีด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนี่หุ่นยนต์ทำได้ทุกอย่างขนาดนั้นจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วฉันอัปเกรดมา
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีอะดีเราไปทดลองใช้กันดีกว่า
เฮ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยห้องรองอาจารย์ใหญ่แป๊บเดียวไม่มีฝุ่นไม่มีขยะแล้วอะ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์จัดการขยะให้หมดทั้งเมือง
ทางนี้ทางนี้ตามไปทางนี้นี่โรงเรียนนี้สกปรกจังเลยขอดูดแป๊บหนึ่งนะปึ๊ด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 
เก็บขยะเก็บขยะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ชมพูทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหน
เดี๋ยวฉันประมวลผลแล้วทางนี้มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะไปหมดเลย
โอ้โหดูสิขยะในโรงเรียนหายไปหมดแล้วอ่ะ
นี่เอาไปอวดอาจารย์ใหญ่กันดีกว่า
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยนวัตกรรมใหม่โอ้อย่างนี้จะต้องเอาไปดูดฝุ่นที่บ้านพี่ฝนบ้างแล้ว
อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับนี่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของโรงเรียนเราครับรองอาจารย์ใหญ่ประดิษฐ์ขึ้นมาเท่มากเลย
ดูดฝุ่นดูดฝุ่นเก็บขยะเก็บขยะ
โอ้โหดีจังเลยนะเนี่ยนอกจากดูดฝุ่นทำอะไรได้อีกอะ ทำได้ทุกอย่างเลยครับนี่ให้เฝ้ายามแทนอาจารย์ก็ได้นะ
เก็บขยะเก็บขยะเฝ้ายามเฝ้ายาม
ดูดซะเย็นเลยตอนนี้เกลี้ยงทั้งเมืองเลยอะครับสุดยอดไปเลยอะ
เก็บได้หมดทุกอย่างเลยแล้วนี่เขาเอาไปไว้ตรงไหนเหรอคะ
ฮะเขาไปไว้ตรงไหนอะครับอาจารย์ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยอะ
อ๋อคือว่าฉันทำเครื่องย่อยสลายอยู่ข้างในร่างกายของเขาเรียบร้อยแล้วนะ
ย่อยสลายข้างในด้วยเหรอโอ้โห
ใช่แล้วย่อยสลายเรียบร้อยแล้วถ้าย่อยสลายสามารถแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะเขาเรียกว่ารีไซเคิลนะ
รีไซเคิลเลยอะครับ
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ฉันจะอัปเกรดหุ่นยนต์ให้มันดียิ่งขึ้นเจริญเจริญขึ้นไปแล้วนะ
แล้วเราชาร์จตรงนั้นเลยเหรอครับน่ะ
ใช่แล้วเอาไปชาร์จไฟตรงนี้ก่อนแบตหมดแล้ว
แบตหมดเหรอโอ้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะแต่ว่าใช้งานเขาทั้งวันเลยนี่นา
ให้เขาพักเหนื่อยก่อนก็แล้วกัน
งั้นเรากลับบ้านนอนกันดีกว่าพี่ฝน
โหหุ่นยนต์ดีชะมัดทำไมไม่เอาไปกวาดบ้านเรามั่งอะ
ก็แบตหมดไงให้ชาร์จไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมายืมไปละกันนะ
นี่เจ้าฟ้า
มาโอ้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 อะไรอยู่ในหัวฉันเนี่ยอะไรก็
ขยะอยู่ในหัวพวกเราไง
ฉันจำได้แล้วมนุษย์พวกนี้พาเรามาจากตรงนั้นแล้วก็แยกฉันออกมาใส่ไว้กับนายอีกคนหนึ่ง
ฉันโดนจัดการเมื่อกี้ฉันเจ็บไปหมดเลย
ฉันต้องแก้แค้นมนุษย์ที่นี่ให้ได้
มนุษย์ใจร้ายชอบรังแกพวกเราให้พวกเราเก็บขยะ
ตามมา ตามมา นั่นไงนั่นมนุษย์นี่ฉันจะสะกดจิตเจ้ามนุษย์นี้จออิตอจิต
จัดการจัดการ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยทำไมหุ่นยนต์มาทำให้ฉันงงงงงไปหมดแล้ว
นี่เจ้าฟ้าแล้วเราจะเอาพวกเขาไปทำอะไรต่อดี
ไม่รู้ตอนนี้ลากไปก่อนเอาไปให้ทั่วเมืองเลยนั่นไงข้างหน้ามีคนแปลกๆอยู่ด้วย
ใครกันเหรอ
นั่นไงเดินวนเป็นสี่เหลี่ยมคนอะไรเดินเหมือนหุ่นยนต์
งั้นเอาเป็นว่าพวกเราเอาเขาไปด้วยกันแล้วกันเผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
งั้นเอาไปเลยนะ
อะไรกันเนี่ยนี่มันตัวอะไรโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าอยากเดินตามเขาไปจังเลย
ตืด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 ประมวลผลว่าในเมืองยังมีอีกหลายคนตามมาเร็วตามมาเร็ว
ตามไปตามไปข้างหลังตามมาตามมา
โอ้คนพวกนี้คานเป็นตัวอะไรเลยไม่รู้
แล้วนายวิธีสะกดจิตยังไงล่ะ
ทำไม สะกดจออิตอจิตก็ตามมาแล้ว
ดีชะมัดเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ในเมืองนี้มีคนเยอะมากฉันจะนำคนไปแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า
เยี่ยมไปเลยฉันก็อยากได้พลังงานไฟฟ้าไม่มีพันหมดเหมือนกันฉันไม่อยากชาร์จแบตแล้ว
โอ้โอ้โอ้นี่เลยจออิตอจิตจออิตอจิต
ปอมมีใครก็ไม่รู้มาทำอะไรฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ฉันสะกดจิตอยู่เร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
ปอมไปกับฉันเร็วเข้าเขาบอกว่าให้ฉันตามเขาไปอ่ะ
รอด้วยครับคุณสมศรีเอ้
ตามมาเลยค่ะหัวหน้า
ย เอาให้หมดเลยนี่จออิตอจิตจออิตอจิต
นี่อะไรกันเนี่ยรู้สึกว่าอยากเดินตามเจ้าสองตัวนี้ไปจังเลย <laughs> หน้าตาน่ารักชะมัดเลย <laughs> ฉันขอไปด้วยคน
ฉันเห็นข้างหน้าอีกคนสองคนนะโอ้ตรงนี้มีใครอยู่ไม่รู้
เอาไปให้หมดทั้งเมืองเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงด้านหน้าด้านหน้า
ไหนไหนไหนฉันยังไม่เห็นใครเลย
นั่นไงนั่นไงเสื้อสีชมพู
เสื้อสีชมพูงั้นเหรอได้เลยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนสะกดจิตมั่งดีกว่า
ได้สะกดจิตเลยนั่นไงเลยไปแล้วเลยไปแล้ว
สะสะสะโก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 จิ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  นี่อะไรกันเนี่ยวงวงแหวนแหวนอะไรกันก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆฉันก็ตามเขาไปเหมือนที่เขาบอกว่าให้ฉันตาม
ตามมาซะดีๆนี่เจ้ามนุษย์พวกนี้
ตามมานะตามมาตามมาเลยตามมาเลย
ฉันจะตั้งระบบปฏิบัติการใหม่จะได้ทำลายเมืองนี้ได้
ทำลายทั้งเมืองให้สิ้นซากเหมือนเทพภูเขาลังแกะพวกเรา
เอาละตอนนี้เรารวมกันตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนพี่เอก
ฮะ
เมื่อกี้พี่ฝนเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เหมือนหรอกพี่เอกก็ได้ยินเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ไปเอาเจ้าหุ่นยนต์มาช่วยทำความสะอาดที่บ้านเรากันดีกว่านะ
ทำความสะอาดก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยววันหลังคามีอยากย้ายเยอะชะมัดเลยอ่ะ
บนหลังคาพี่เอกอะมันเรียบไปหมดแล้วก็แผ่นโซลาร์เซลล์ข้างบนเริ่มไม่ค่อยทำงานละมีแต่เศษอะไรไปบังอยู่อะ
งั้นก็ให้เขามาช่วยซ่อมสิ
เออดีจังเลยนะเนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่รู้ว่าที่โรงเรียนจะตื่นเต้นกันขนาดไหนป่านนี้คนมารวมกันเต็มแล้วละมั้งมีหุ่นยนต์ใหม่ในเมือง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมไปรวมกันท่านั้นน่ะ
เฮ้ยแย่แล้วพี่เอก นั่นหัวหน้านี่นะแถมมีเจ๊อุ๊ยทุกคนเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เรื่องแล้วเจ้าพวกนี้มันทำงานผิดพลาดต้องรีบจัดการแล้วพี่ฝน
นี่ไงเจ้าพวกมนุษย์ที่จัดการเรา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับคนรังแกหุ่นยนต์ครับ
นี่แน่นี่โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห พี่เอกพี่ฝนโดนจัดการแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
อ้อโอ้โอ้ย
เจ้าพวกนี้นี่พลังงานเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้ย
เออโอ้ยโอ้ยพี่เอกสู้มันไม่ได้พี่ฝนหลบก่อน
โอ้โอ้ โอ้ย พี่ฝนเป็นลมไปตั้งนานแล้ว
ช่วยด้วย
นี่ฉันได้สติแล้วเดี๋ยวจะเรียกกำลังเสริมให้นะหัวหน้าคะกำลังเสริมมาหรือยังคะ
โห ขนาดกำลังเสริมยังสู้เจ้าพวกนี้ไม่ได้เลยทำไมมันแข็งแรงขนาดนี้
โอ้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 อย่า
โอ้ย อ้าว พี่ฝน
แบตหมดหรือเปล่า
เออโอ้ยดีจังเลยนะเนี่ยที่พวกนี้แบตหมดไม่งั้นเราเละทั้งเมืองแน่เลยเนี่ย
โอ้โห หุ่นยนต์ที่ช่วยเราเมื่อกี้นี้กลายเป็นว่า ยังไงกันแน่เนี่ยพี่เอก
แสดงว่า AI เขาคงทำงานผิดพลาดนะพี่ฝนหรือว่าเขาจะโกรธที่พวกเราไปทำร้ายเขาแล้วก็เอาเขามาแยกส่วนเป็นตัวสองตัวนี้กันนะ
แบบนี้เราก็ทำไม่ดีกับเขานะสิ
เอาละเดี๋ยวฉันจะซ่อมพวกนายใหม่และจะทำให้พวกนายดีกว่านี้แล้วกันนะ
พวกเราขอโทษนะ